สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้เช่นเคยอ่าวันนี้มีรถ เอส ยู วี นะครับผมช่วงปี สองพันสิบ นะผมขายดีที่สุดนะกว่าทุกแบรนด์เลยนะครับผมอยู่นี่เลยครับกับ CR-V สองจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นขับสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมนะโอเค เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับผมนะด้านหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับผมโฉมนี้นะครับคันนี้เป็นรถลูกค้าฝากขายนะต้องแจ้งกันอย่างนี้ก่อนนะครับราคาจะถูกเป็นพิเศษนะครับผมแต่คันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ปรับ ปรับรายละเอียดนะผมยังไม่ปรับสภาพนะครับวันรับรถเดี๋ยวผมปรับสภาพให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มไปทีละจุดเลยเดี๋ยวเชิญดูด้านในเลยนะครับผมนะนี่นะครับผมห้องโดยสารส่วน ปี สองพันสิบ นะห้องโดยสารอ่ะ หน้าคอนโซลเนี่ยถือว่าสะอาดลูกค้าเก่าเนี่ยรักษาดีมากนะครับผมนะป้ายภาษีพรบนะครับผมไม่ขาดเลยนะครับผมนะสำหรับคันนี้อ่ะ เพิ่งได้มาเลยคันนี้นะต้องแจ้งงี้ก่อนเลขไมล์แค่แสนสี่สำหรับรถเดินทางนะครับผมรถปี สองพันสิบ เนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลย ถ้าเฉลี่ยนะครับผมถ้าเป็นรถ เอส ยู วี หรือเป็นสี่ประตูหรือเป็นกระบะเงี้ยครับผมจะเฉลี่ยนะครับก็คือปีละ สี่หมื่น แต่อันนี้อยู่แค่แสนสี่ถือว่าใช้น้อยมากครับนะตรงนี้รถ สิบเอ็ด ปีใช้ไป ปีละหมื่นกว่ามั้งประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะมา ก็นี่นะครับผมด้านนั่งที่นั่งนะครับผมก็ถือว่าทำมาได้ดีมากเลยนะครับผมนะตรงนี้มีที่พักแขนนะครับเนาะระบบเบรกระบบไฟนะบลูทงบลูทูธใช้ได้ปกติมี cruise control นะครับผมพวงมาลัยสองฝั่งนะครับตรงนี้นะครับ นี่เบรกเบรกเท้านะครับผมรุ่นนี้นะเป็นตัวแรกที่เป็นเบรกเท้านะนี่นะครับ โอเคเบาะไม่มีขาดครับเบาะหนังไม่ขาดนะ ไปดูด้านหลังด้วยก็ได้ปะนี่นะครับผม ปี สองพันสิบ นะครับผมแต่เบาะนี่ต้องบอกกันเลยว่าดูจากสภาพเบาะดูจากสภาพเออ เพดงเพดานอะไรต่างๆนะครับผมต้องบอกกันเลยว่าดูแลดีมากนะครับผมนะตรงนี้ไป นี่นะครับผมด้านหลังก็จะมาประมาณนี้นะครับผมที่เก็บของเนี่ยกว้างมากสามารถพับไปอีกเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ได้นะครับผมเก็บถุงก๊อฟได้ประมาณ สามถึงสี่ ใบกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้ เดิมนะไม่มีรอยชน ไม่มีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับผมสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ครับสี่จุดด้านหลังครับ มาเดี๋ยวมาเปิดราคาเลยดีกว่า คันนี้นะครับผมสำหรับ CR-V ปี สองพันสิบ ออกนะตอนนั้นเนี่ยราคาอยู่ราวๆประมาณล้านกว่าบาทล้านสี่นะประมาณนี้ล้านสี่นะครับวันนี้เหลือเพียงแค่ ไม่ถึง สามแสน ครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาเงินสดตัดโปรนะครับผมนะจากปกติ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้จากคลิป YouTube นี้เท่านั้นนะครับที่ติดตามมาจากหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ผมขายให้เลยราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จับได้ สี่แสน เอาง่ายๆ ขายแค่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับผมนะ จับได้ สี่แสน กว่าด้วยแหละนะครับผมเนาะคันนี้แต่ผมขายเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตนะครับผมนะ โอเคสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้เลยนะครับผมนะหรือติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า หนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ